ทีนี้เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเฮอริเคน ฟลอริดาเจอหนักมากนะเจอหนักมาก ประเทศไทยก็ต้องบอกว่า เพิ่งจะ เจอกับสภาวะน้ำท่วมใหญ่ไปที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็ เริ่มจะดีขึ้นในแง่ของระดับน้ำแต่ว่าความเสียหายความเดือดร้อนยังมีอยู่เพราะว่าน้ำไปแล้วเนี่ยแต่ว่าโคลนตมก็ยังอยู่การทำความสะอาดบ้านเรือนก็เป็นภาระที่หนักหนาสาหัสนะคะบางคน ถึงกับหมดเนื้อหมดตัว ของเราหนักทางฝั่ง ซีกโลกตะวันตกก็หนักนะคะสหรัฐกำลังเผชิญกับเฮอริเคนลูกใหญ่นะคะลูกนี้มีชื่อว่ามิลตัน ก่อตัวขึ้นนอกชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกในคาบสมุทรยูกาตันอ่าวเม็กซิโกตอนก่อตัวเนี่ยระดับมันอยู่ที่สี่ ความเร็วลมประมาณ สองร้อยเก้าถึงสองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศเขาประเมินนะคะว่าพายุลูกนี้จะมีความเร็วลมเฉลี่ยอยู่ที่ระดับสี่ขณะเคลื่อนตัวผ่านรัฐยูกาตังแล้วก็จะมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือจนขึ้นฝั่งที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาปรากฏพายุลูกนี้ก็ สร้างความกังวลให้กับผู้คนแล้วก็ตกใจนะคะให้กับผู้คนหลังจากพัฒนาจากระดับสี่เป็นระดับห้าซึ่งถือเป็นระดับที่รุนแรงที่สุดนะคะนี่คือภาพถ่ายทางอากาศที่เผยให้เห็นถึงการก่อตัวและความรุนแรงของพายุในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งจุดสีดำเข้มจนเกือบดำตรงกลางเนี่ยคือบริเวณตาของพายุ ความเร็วของลมเนี่ยสูงมากในระดับ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหมายความว่า เฮอริเคนลูกนี้นะคะมิลตัน ขึ้นชื่อขึ้นแท่นเป็นเฮอริเคนที่รุนแรงที่สุดในปีนี้แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามช่วงบ่ายที่ผ่านมาปรากฏว่ามิลตันเนี่ยลดความเร็ว ลมลงมาเหลือที่ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่ายังอยู่ในระดับห้าอยู่นะคะมันลดมันลดจาก สองร้อยแปดสิบเก้า มาอยู่ สองร้อยหกสิบห้า แต่ category เนี่ยยังเป็น category สูงสุดอยู่ก็คือ category ห้า ซึ่งยังสามารถสร้างความเสียหายหรือว่าสร้างหายนะได้ พายุลูกนี้อยู่ห่างจากเมืองแทมปาของฟลอริดาไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งพันสิบสี่ กิโลเมตร แล้วก็เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกด้วยความเร็ว ลมสูงมาก คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่ง แล้วก็จะลดความแรงลงมาเป็นเฮอริเคนระดับสาม โดยจะ ขึ้นแถวแถวเมืองแทมปานะในช่วงค่ำวันพุธตามเวลาท้องถิ่น ตอนนี้กำลังเคลื่อนผ่านคาบสมุทรยูกาตันของเม็กซิโกซึ่งบริเวณดังกล่าวก็ตอนนี้เกิดลมกรรโชกแรงฝนตกหนักแล้วก็พื้นที่ชายฝั่งมีน้ำท่วมด้วยนะคะประชาชนสำหรับเฮอริเคนเนี่ยมันสามารถรู้ล่วงหน้าว่าจะมานะเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะเตรียมรับมือเตรียมรับกับสถานการณ์ที่ เลวร้ายไว้อยู่แล้วนะคะร้านรวงต่างๆในเม็กซิโกก็ปิดกันนะคะปิดกันขนของไปไว้ในที่ปลอดภัยชาวประมงก็ไม่ออกเรือนะคะเอาเรือเข้าฝั่ง ขณะที่แทมพาของรัฐฟลอริดาก็มีการเตรียมการไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยที่สวนสัตว์แทมปาเนี่ยตอนนี้มีการนำเอาสัตว์ในพื้นที่ไปเข้ากรงแล้วก็เอาไปไว้ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะเพราะว่าเวลาลมมาแรงๆเนี่ย สัตว์เขาจะไม่สามารถที่จะ มันยังไงอะ คือธรรมชาติเนาะเขาจะตกใจฮะจะตกใจไม่เหมือนคนที่จะรู้ว่าบางทีไปตรงไหนตรงไหนได้นะคะ ในส่วนของประชาชนในเมืองก็ต้องเอ่อเตรียมรับมือกับเฮอริเคนมิลตันเช่นเดียวกันนะคะแต่ ฟลอริดานี่ ก็ต้องบอกว่าเจอบ่อยนะเพราะว่าอยู่ในจุดของการรับเป็นด่านหน้าของเฮอริเคนอยู่แล้ว โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะโดนเฮอริเคนเฮเลนถล่มนะคะ นี่ ผ่านไป ไม่ไม่ถึงสองสัปดาห์มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นเฮเลนเฮเลนเนี่ยตอนนั้น Category โฟร์ นะคะหรือว่าความรุนแรงระดับสี่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและก็ความเสียหายตั้งแต่ชายฝั่งของอ่าวฟลอริดาไปจนถึงรัฐเทนเนสซีความเร็วลมของเฮเลนเนี่ยสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเทียบกับมิลตันเนี่ยมิลตันสองร้อยเก้าสิบนะเร็วกว่าเยอะแรงกว่าเยอะแต่ว่าในคราวนั้นเนี่ยเฮเลนก็ทำความเสียหายให้พอสมควรนะคะเกิดดินถล่มหลายจุดในรัฐฟลอริดาแล้วก็ไปถึงจอร์เจียด้วยนะคะสำหรับความเสียหายจอร์เจียเซาท์แคโรไลนานอร์ทแคโรไลนาเวอร์จิเนียแล้วก็เทนเนสซี เฮเลนเนี่ย ทำให้มีคนเสียชีวิตถึงสองร้อยสามสิบรายนะทั้งประธานาธิบดีโจไบเดน รองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ลงพื้นที่นะไปดูความเสียหายแล้วก็ไป คุยกับประชาชน ส่วนหนึ่งก็ ปกติเข้าไปกันอยู่แล้วแต่ว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือใกล้เลือกตั้งนะใกล้เลือกตั้งเพราะฉะนั้นก็ต้องไป ให้คนรู้สึกว่าผู้นำหรือว่าอนาคตของผู้นำเนี่ยจะอยู่กับประชาชนในวันที่ประชาชนเดือดร้อนนะคะ ในส่วนของพายุลูกใหม่ที่จะขึ้นที่แทมปาเนี่ยนายกเทศมนตรีของเมืองก็แถลงเตือนประชาชนเลยนะคะบอกว่าเร่งอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงทันที เพราะว่า พายุเฮอริเคนมิลตันที่กำลังจะมาถึงเนี่ยต้องบอกว่าถ้าสร้างความเสียหายเนี่ยใช้คำว่าในระดับหายนะได้นะคะเพราะว่า ระดับนี้ถ้าไม่ย้ายเนี่ยอันตรายถึงชีวิตนะคะอันตรายถึงชีวิตโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ ทีนี้มาดูภาพใหญ่กันบ้างนะ เมื่อกี้เราเพิ่งบอกไปว่าสัปดาห์ที่แล้วฟลอริดาเพิ่งเจอเฮเลน ตอนนี้กำลังเจอมิลตัน ปกติเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วในช่วงฤดูมรสุม แต่ว่าปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเฮอริเคนมันเคลื่อนเข้าฝั่งถี่มากขึ้น แล้วก็รุนแรงมากขึ้นนะฮะ ไปดูก่อนว่าเฮอริเคนมันมันมันคืออะไร ก็เหมือนกับไต้ฝุ่นที่เราเคยอธิบายไปนะคะ มันคือพายุหมุนเขตร้อน ถ้ามันเกิดขึ้นในอ่าวเบงกอลเนี่ย แถวแถวบังกลาเทศ เขาเรียกไซโคลน นะฮะ ถ้าเกิดแถวแถวแปซิฟิกตอนที่มันขึ้นฟิลิปปินส์แล้วมาบ้านเราเนี่ย เขาเรียกไต้ฝุ่นนะฮะ แถวอเมริกาแถวนู้นเนี่ยเขาเรียกเฮอริเคน คือถ้ามันเกิดในแอตแลนติกเหนือนะ แถวแคริบเบียน เม็กซิโก ก็จะเป็นเฮอริเคน เฮอริเคนจะก่อตัวขึ้น ประมาณฤดูร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วง เมื่อดวงอาทิตย์ทำให้ผืนน้ำในมหาสมุทรเขตร้อนเนี่ยมันอุ่นขึ้นเกินกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ก็คือน้ำมันน้ำมันอุ่นนะฮะ น้ำมันอุ่น อากาศที่อุ่นแล้วก็ชื้นเนี่ยมันจะลอยตัวสูงขึ้นเหนือจุดร้อนเหล่านี้ แล้วก็ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ถ้าความเร็วลมเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะเกิดเป็นเฮอริเคน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเฮอริเคนอันหนึ่งก็คือการเกิด storm surge นะคะหรือว่าคลื่นพายุซัดฝั่ง โดยมันจะมา คล้ายๆกับเป็นกำแพงน้ำนะคะเคลื่อนตัวเข้าชายฝั่งพร้อมกับเฮอริเคน ซึ่งอันนี้มันจะเป็นตัวที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชน นักวิทยาศาสตร์เขาชี้นะคะว่าเฮอริเคนที่รุนแรงขึ้นเนี่ยสัมพันธ์กับภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เพราะอะไร เพราะเมื่อกี้ที่เล่าไปเนี่ยว่าเฮอริเคนมันก่อตัวตอนที่อุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยมันถึงจุดประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาใช่ไหม แล้วแต่ก่อนเนี่ยอุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ยมันไม่ได้ร้อนหรืออุ่นมากเหมือนตอนนี้ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำทะเลมันอุ่น อุ่นแบบผิดปกตินะ อุ่นผิดปกติ เขาบอกว่าในหมู่ของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ น้ำทะเล นะที่แปรสภาพเป็นกรดอันที่หนึ่ง อันที่สองคืออุ่นขึ้น เอาเฉพาะน้ำทะเลอุ่นเนี่ยมันทำให้เกิดความแปรปรวน ของระบบอากาศของโลกนะคะ อย่างหนึ่งที่มันเกิดก็คือมันอุ่นขึ้นเนี่ยพายุมันก็เกาะตัวได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น เพราะว่า ความอุ่นของทะเลเนี่ยมันคืออาหารชั้นดีของพายุนะคะ เพราะฉะนั้น อุณหภูมิของโลกที่อุ่นขึ้นมีผลโดยตรงต่อการก่อตัวของพายุ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า อุณหภูมิที่ร้อนขึ้นทุกหนึ่งองศาเซลเซียสเนี่ย จะทำให้ชั้นบรรยากาศ อุ้มน้ำได้มากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และจะทำให้พายุเนี่ยนำน้ำฝนเข้าชายฝั่งมากขึ้นนะ มีงานวิจัย เมื่อปี สองพันสิบแปด ชิ้นหนึ่งชี้นะคะบอกว่า เฮอริเคนที่ใกล้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเคลื่อนตัวช้าลงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับพายุที่เคยเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ส่วนพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนตัวช้าลงมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเรื่องนี้จึงน่ากังวล เขาบอกว่า พายุเคลื่อนตัวช้าลงก็จริงแต่ว่าระดับความเร็ว ความแรงและปริมาณน้ำฝนของพายุมากขึ้น คือ คือพอมันแช่อยู่กับเรานานขึ้นน่ะ มันก็ส่งความเสียหายได้ ได้ ได้เยอะขึ้นนะคือแต่ก่อนเนี่ย เอ่อ ตาม ตามไอ้ เขาเรียกสถิติที่เขาเก็บเนี่ย พายุ มันจะไปเร็วกว่านี้ แต่ตอนนี้มันอ้อยอิง แต่อ้อยอิงไม่ได้แปลว่ามันไม่แรงนะ มันแรงแล้วมันอ้อยอิง มันอยู่นานขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้น